สนามบิน Changi Airport ของ Singapore เป็นสนามบินที่ติดอันดับ1ใน3ของสนามบินที่ดีที่สุดในโลก และล่าสุดปี 2514 สนามบิน Changi Airport เป็นสนามบินอันดับที่1ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก ทันทีที่ก้าวออกจากประตูเครื่องบิน ผมสัมผัสได้ถึงการตกแต่งที่สวยงาม และความสะดวกสบายหลายอย่าง นอกจากสนามบินมีความสะอาดสวยงาม การจัดสิ่งต่างๆอย่างสะดวกสบายนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เราจะเห็นว่าป้ายบอกทางต่างๆมีขนาดใหญ่มากและเห็นได้ชัดเจนอีกอันหนึ่งที่ชอบมากๆก็คือมีจุดสำหรับช่องเสียบสาย USB สำหรับไว้ชาร์จอุปกรณ์มือถือหรือแท็บเล็ตหรืออุปกรณ์ต่างๆที่สนามบินแห่งนี้มีวิธีการเข้าเมืองได้ 3 วิธีนะครับ ก็คือคนส่วนใหญ่นิยมกันก็คือเข้าผ่านรถไฟใต้ดินหรือที่นี่เรียกว่า MRT กับอีกวิธีหนึ่งก็คือ เข้าเมืองโดยวิธีนั่งแท็กซี่เข้าไป และก็มีนั่งรถโดยสารนะครับสำหรับรถแท็กซี่น่าสนใจมากตรงที่ว่าพอเปิดประตูออกมาหลังจากที่เราไปรับกระเป๋าหลังจากที่ผ่านการตรวจศุลกากรจุดที่มีสิ่งของต้องสำแดงหรือไม่มีสิ่งของต้องสำแดงพอเปิดประตูมาปุ๊บก็จะเห็นป้ายขนาดใหญ่เขียนว่า คิวแท็กซี่นะครับเขียนว่า taxi stand เราก็สามารถเลือกขึ้นรถจากตรงนี้เข้าไปในตัวเมืองได้อย่างง่ายดายโดยที่ ระยะห่าง ไม่ถึง 39 คือ พูดง่ายๆว่าเปิดประตูมาถึงก็เห็นทันที ที่สนามบินมีฟรีอินเทอร์เน็ตไว้ให้บริการด้วยนะครับ โดยที่เราจะต้องไปขอ password และ username จากจุด Information จุดให้บริการนะครับก็คือ อยู่บริเวณปากทางออก โดยที่อยู่ใกล้ๆกับสายพาน รับกระเป๋าหมายเลข 18 เมื่อเปิดประตูออกมา จุด Information จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ โดยที่ห่างจากประตูประมาณสัก 10 เมตร จากนั้นเราก็สามารถขอ username กับ password สำหรับใช้อินเทอร์เน็ตฟรีของ Airport ได้จากที่นี่นะครับ นอกจากการตกแต่งที่สวยงาม ความสะดวกสบาย ของบริการต่างๆ แล้วนะครับ ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าประทับใจของนักท่องเที่ยวทันทีที่เดินทางมาถึง คือการยิ้มแย้มต้อนรับอย่างเป็นกันเองของเจ้าหน้าที่ที่จุดตรวจคนเข้าเมือง ไม่แปลกใจเลยนะครับที่ สนามบินแห่งนี้ได้รับการจัดอันดับเป็นสนามบิน ยอดเยี่ยมอันดับที่ 1